ธนบัตรใบละสิบบาทแบบที่สิบสอง ในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็น พระบรมรูปทรงม้านะคะเป็นอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าของ รัชกาลที่ห้านะคะ พระปิยมหาราชค่ะ ท่านสังเกตดูดีๆนะคะ ธนบัตรแบบนี้ที่เขามีราคากันก็คือเขาบอกว่าหมวดนำโชคก็คือหมวดทอธงนะตรงนี้ทอธงนำโชคที่เขาเจอกันเขาบอกว่าจะเป็นหกตรงนี้จะเป็นหก อี แล้วก็ด้านล่างจะเป็นหกทอธงมันจะเป็นหมวดที่เลขสวย เลขสวยนี่จะมีราคานะคะเป็นตัวเลขที่เขาเรียกว่าทอธงนำโชคค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เขารับซื้อที่มีราคาหลักหมื่นเลยนะคะก็คือว่าตัวเลขที่เขาพิมพ์ตรงนี้ค่ะ มันจะมาอยู่ทับอยู่ตรงนี้นะคะทับอยู่ตรงรัฐบาลไทยตรงนี้ค่ะจะเห็นตัวเลขตรงนี้เลื่อนลงมาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้อันนี้ก็มีราคาหลักหมื่นเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่า ด้านหลังตัวเลขตรงนี้ที่เขาพิมพ์นะคะตัวเลขตรงนี้มันจะมาปรากฏอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะจะปรากฏอยู่ด้านหลังบริเวณนี้นะคะตรงนี้ก็มีราคาหลักหมื่นเหมือนกันค่ะเพราะว่า เป็นธนบัตรที่